ขณะนี้เป็นเวลาประมาณตีสี่สี่สิบเก้าอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านไปของชายตกงานประจำช่องวาปแก๊งของเรา ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยดูช่องของเราก็จะสังเกตได้ว่าในช่วงปี สอง ปีแรกเนี่ยเราจะทำคลิป commentary ทำคลิปจากมุมมองของเรา อาจจะมีมุกตลกอะไรแอบแฝงอยู่บ้าง แต่พอหลังจากนั้นเราจะพยายามเติบโตมาเป็นช่องที่รายงานข่าวโดยตรง เอาความจริงเวลาสถานที่ทั้งหมดมาแจ้งให้เพื่อนๆฟัง โดยที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะให้เพื่อนๆไปตัดสินใจกันเองว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจบลงยังไงและทุกคนคิดยังไง แต่พอมันเป็นแบบนั้นอะมันทำให้ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นการรายงานข่าวเฉยๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รู้จักแรปเปอร์คนนั้นมาก่อน ไม่ได้ฟังเพลงเพลงนั้นหรือแนวนั้นมาก่อน คุณก็ไม่ได้มีความสนใจหรือความต้องการอะไร ที่จะต้องอยากคลิกเข้าไปฟังคลิปคลิปนั้นเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจคนคนนั้น ถูกไหมล่ะ สองสิ่งเนี้ยตามความรู้ของผมนานๆจะได้โชว์ความรู้ที่มีสักที มันเรียกว่า news กับ op-ed ค่ะ news ก็คือการทำข่าวช่วงหลังๆของเราที่ข่าวสถานที่ความจริงเวลาเอามาแจ้งให้ทุกคนฟังและให้ทุกคนไปคิดเอง กับ op-ed สิ่งที่เรียกว่า op-ed ก็คือคลิปหรือการเขียนข่าวใส่ความจริงเข้ามาพร้อมกับความคิดเห็นของคนทำคลิปลงไปด้วย มันก็เลยเกิดมาเป็นการ rebranding ช่องในช่วงหลัง ที่ผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคลิปการทำข่าวให้ทุกๆคนฟัง พร้อมการตัดต่ออย่างดีเหมือนเดิม ก็จะมีการกำลังคลิปที่มีความคิดของตัวผมเองอะแฝงเข้าไปให้ทุกคนได้ฟังกันมากขึ้น และจะอธิบายให้ทุกๆคนได้เข้าใจกันมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยขึ้นด้วย พอเพื่อนๆฟังเรื่องน่าเบื่อที่ผมพูดมาเป็นร้อยรอบจบไปแล้ว หลายๆคนคงจะเคยได้ยินกันใช่ไหมครับ กับคำว่า snitch คำว่า rats ในโลกฮิปฮอปและหลายๆคนเนี่ยก็คงจะสงสัยว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่ จริงๆแล้วเนี่ยในโลกฮิปฮอปเราเนี่ยจะถูกสอนมาตลอดว่าสำหรับคนที่เป็นคนที่แก๊งและใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม พวกเขาจะไม่ยุ่งกับตำรวจ และถ้าเกิดว่ามีการถูกจับหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้น เขาจะไม่ให้อภัยกับใครก็ตาม ที่เป็นพวกของเขาที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจ หรือให้ความร่วมมือกับตำรวจ คนที่เอาข้อมูลไปบอกตำรวจจนทำให้พวกคนในแก๊งถูกจับเนี่ย เขาจะเรียกการกระทำเหล่านี้ว่า snitch และเรียกคนแบบนี้ว่า rats หรือหนูนั่นเองฮะ และการใช้ชีวิตพร้อมกับความคิดแบบนี้ มันมาพร้อมกับฮิปฮอปที่แสนรุนแรง ประเพณีธรรมเนียมของโลกและเพลงของเขาอยู่แล้ว แน่นอนเราจะได้เห็นแรปเปอร์หลายๆคนที่เป็นสมาชิกของแก๊งกินและอยู่และตายเพื่อแก๊ง ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกอย่างคริส บราวน์ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Snoop Dogg Tupac หรือใครอีกหลายๆคนที่บอกว่าตัวเองเป็น Blood Crips Piru หรือว่าแก๊ง สามร้อย ของ Chief Keef และ O Block ก็ตาม แต่อีกฝั่งหนึ่งฮะ มันก็มีพวกแรปเปอร์ที่ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องแก๊งพวกนี้อย่าง Mac Miller Tyler The Creator Wiz Khalifa และใครอีกหลายๆคนที่ก็ไม่ได้มีชีวิตอะไรเกี่ยวกับแก๊งนี่เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องไปมีเรื่องอะไรกับกฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไอ้สิ่งที่เรียกว่า street code ไอ้โค้ดที่เขาใช้กันในตามท้องถนนพวกนี้ไม่ใช้ตามชีวิตของเขาแต่มองกลับกันอีกมุมนึงสำหรับคนที่อยากเป็นฮิปฮอปคนที่อยากเป็นแก๊งมากๆทุกคนก็จะต้องรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฮิปฮอปคุณเป็นแก๊งคุณจะไม่มีวัน snitch ห้าม snitch และคุณห้ามเป็น rat เด็ดขาดถ้ามีอะไรเนี่ยต้องเอาพวกเดียวกันเองไว้ก่อนต่อให้วันหนึ่งคุณจะต้องโดนจับติดคุกก็ตามคุณห้ามขายเพื่อนของตัวเองและพวกเราเนี่ยครับในฐานะคนฟังก็ใช้ชีวิตและเคารพการกระทำแบบนั้นของคนที่เรียกว่าตัวเองเป็นแก๊งจริงๆเสมอมาจนกระทั่งเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาครับมันมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยน่าจะหมดความเชื่อถือหมดใจและเกิดคำถามหลายๆข้อขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าฮิปฮอปและไอ้คำว่า street code เนี่ยแหละว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าวะหลังจากที่อยู่ดีๆครับมีคลิปเสียงของหัวหน้าแก๊ง วาย เอส แอล ประจำเมืองแอตแลนตาแก๊งที่มีความประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีมีศิลปินอย่างกันน่ายากอติและหัวหน้าแก๊งอย่าง Young Thug ทำงานทำเพลงเป็นคู่หูทีมงานที่ปล่อยเพลงฮิปฮอปประสบความสำเร็จมหาศาลมาจนถึงวินาทีนี้แต่อีกด้านหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็ถูกมองว่าพวกเขาเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ทำให้ในที่สุดเมื่อสองปีที่แล้วทีมงาน วาย เอส แอล ทั้งค่ายกว่า สามสิบ คนถูกตำรวจ เอฟ บี ไอ ถูกจับในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรจริงๆเรื่องนี้เราทำคลิปไว้หมดแล้วเพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้แต่ในระหว่างการ interrogation หรือการสอบสวนขึ้นการให้พยานต่างๆเนี่ยเราจะได้พบเห็นว่ามีแรปเปอร์หนึ่งคนในค่าย วาย เอส แอล ที่ชื่อว่ากันน่าคนที่ดังที่สุดเลยแหละดันไปให้ความบางอย่างกับทนายและตัวทนายของเขาครับก็เอาข้อมูลเหล่านั้นไป backdoor แอบบอกกับผู้พิพากษาเพื่อเอาตัวกันน่าเนี่ยออกจากคุกมาก่อนเพื่อนหลังจากวินาทีนั้นทุกๆคนในโลกฮิปฮอปมองว่ามนุษย์ที่มีชื่อว่ากันน่าคนนี้ snitch ครับและเขาเนี่ยเป็น rat เขาเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกตำรวจเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้ออกมาถูกต้องไหมล่ะไม่งั้นเขาจะออกมาได้ยังไงเพราะฉะนั้นครับการที่เขาถูกมองว่าเป็น rat ในโลกฮิปฮอปเขาถูกลงโทษจากทุกๆคนในเมืองแอตแลนตาเมืองที่เป็นที่อยู่ของค่าย วาย เอส แอล หนึ่งอย่างที่ผมลืมเล่าไปก็คือไอ้ค่าย วาย เอส แอล ที่ถูกจับไปทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยเขาทำงานอยู่ในเมืองแอตแลนตาทุกๆคนที่อยู่ในค่ายเนี่ยและเป็นนักร้องในค่ายเนี่ยมาจากเมืองแอตแลนตาทางนั้นเลยเพราะฉะนั้นครับเมื่อกันหน้าออกมากันหน้าถูกทุกคนในแอตแลนตาแบนและไม่มีใครอยากจะทำเพลงด้วยกับเขาแม้แต่คนเดียวไม่ใช่แค่เพียงศิลปินนะสำหรับคนดูและคนที่ชอบฟังเพลงฮิปฮอปอย่างพวกเราการกระทำเหล่านี้ที่ถูกสั่งสอนกับคนฟังอย่างเรามาว่ามันเป็นการกระทำที่ผิดและเคยมีคนถูกลงโทษมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเทคาชิ หกเก้า ที่เขาไป snitch คนในแก๊งของเขาและหลังจากออกมาไม่เคยได้เครดิตไม่มีใครอยากร่วมงานด้วยอีกเลยจนตกงานวันนี้จากคนที่เคยอยู่จุดสูงสุดหายไปเลยเราก็คิดว่ากันน่าเนี่ยจะต้องโดนแบบนั้นอีกแน่นอนแต่กันน่าครับหลังจากออกมาเขาพยายามพูดเสมอว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนตัวตั้งตัวตีที่พยายามจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นและตัวกันน่าก็จะได้ปล่อยเพลงหลายๆเพลงในช่วงวินาทีนั้นที่แอบแฝงข้อความไว้บอกว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งทุกๆคนก็จะได้รู้ถึงความจริงเองว่ามันมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนได้รู้และได้เห็นกันอยู่เหตุการณ์การถูกจับของแก๊ง วาย เอส แอล ทั้งหมดถูกผ่านไปครับและในเวลาปัจจุบันสมาชิกทุกคนเนี่ยออกมาจากคุกเป็นที่เรียบร้อยตัว Young Thug เองครับออกมาจากคุกพร้อมกับถูกคุมประพฤติมากกว่า ยี่สิบ ปีแน่นอนหลายคนอาจจะมองว่าการที่เขาไม่ต้องติดคุกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่มองว่าเป็นฝั่งชนะแต่การถูกคุมประพฤติไปกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยจากอีกมุมมองนึงเนี่ยเขาเราก็สามารถพูดได้เหมือนกันนะว่าในการตัดสินแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่คนอย่างเราคงคงจะอยากได้กันเช่นกันฮะแน่นอนเมื่อออกมาคนที่จะไม่พอใจที่สุดก็คงจะต้องเป็นหัวหน้าแก๊งอย่าง Young Thug ที่จะโทรบอกทุกๆคนในแอตแลนตาว่าห้ามไปยุ่งกับคนชื่อกันนาปัญหาคือ Young Thug ไม่ได้บอกแค่คนในแอตแลนตาครับเขาโทรไปบอกทุกๆคนในโลกฮิปฮอปว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีความเคารพต่อเขาอย่าไปยุ่งอย่าไปทำเพลงกับมนุษย์คนนี้ที่มีชื่อว่ากันนาเพราะกันนาเนี่ยเป็น snitch เป็น rat และคนแบบนี้ไม่ควรให้ความสำคัญและให้การทำเพลงด้วยทุกๆคนคงจะสงสัยว่าแล้วทำไมไอ้คนที่มีชื่อว่า Young Thug ที่เป็นเจ้าของค่ายเพลง วาย เอส แอล เนี่ยถึงมีอำนาจมากพอที่จะสั่งให้คนนู้นคนนี้คนนั้นห้ามทำอะไรได้ต้องอธิบายอย่างนี้ฮะตัว Young Thug เนี่ยเขาถูกว่ากันว่าเขาเป็นคนที่เจ๋งมากๆนะในเมืองแอตแลนตาคนที่ถูกกลัวมากๆในแอตแลนตาเขาสั่งอะไรใครก็เลยไม่กล้าจะเถียงไม่กล้าจะปฏิเสธเขาเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เลยเป็นแบบนี้นี่แหละ Young Thug เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนที่เป็นคนคุมแอตแลนตาไว้ทั้งหมดใครจะทำอะไรใครไม่ทำอะไรเขาพูดเพียงแค่คำเดียวทุกๆคนจะต้องฟังมันจึงเกิดมาเป็นปัญหาของเรื่องทั้งหมดที่ทำให้ผมเนี่ยต้องทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหลังจากที่เมื่อสองวันที่ผ่านมามีคลิปเสียงที่ผ่านมาหลายปีมากๆแล้วที่ Young Thug ไปให้การกับตำรวจซึ่งทำให้ พี วี Roscoe หนึ่งในเพื่อนและสมาชิกแก๊งของเขาถูกจับติดคุกอยู่หลายปีในคลิปคลิปเสียงคลิปนั้นครับเป็นคลิปเสียงจากคดีของแก๊ง Young Thug ที่ไปลงมือยิงรถทัวร์ของคู่อริของแก๊งเขาอย่างแรปเปอร์ชื่อดังลิเวนณเวลานั้นคนขับรถบัสของ Young Thug ที่มีชื่อว่า พี วี Roscoe ถูกตำรวจจับได้ว่าเป็นผู้ลงมือทำและเป็นคนกระหน่ำยิงและคลิปคลิปเสียงเนี้ยที่ถูกปล่อยออกมาจะเป็นคลิปเสียงที่ Young Thug คุยกับตำรวจและเป็นคลิปเสียงเหตุผลที่ทำให้ พี วี Roscoe ถูกจับติดคุกหลายปีอีกด้วยในคลิปเสียงนั้นฮะเราจะมาได้ยิน Young Thug ครับพยายามพูดอธิบายถึงความเป็นไปไม่ได้ที่ พี วี Roscoe เนี่ยจะไปเป็นคนยิงรถบัสของลิวเวนเพราะว่า พี วี เนี่ยเป็นคนขายกัญชาให้กับเวนนอกจากนั้น พี วี ครับยังเป็นคนช้าๆเชื่องช้าไม่น่าจะเป็นคนทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วการพูดหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พยายามจะช่วยครับแต่หนึ่งอย่างที่มันเป็นเรื่องที่พลาดมากๆก็คือการขายกัญชาณเวลานั้นมันผิดกฎหมายครับเพื่อนๆและตำรวจเนี่ยก็รู้อยู่แล้วด้วยว่า พี วี เนี่ยเป็นคนยิงเพราะฉะนั้นคำพูดทั้งหมดของ Young Thug ไม่ได้ทำให้ความน่าเชื่อถือการไปยิงรถของลิเวนของ พี วี ลดน้อยลงเลยแต่ช่วยทำให้เขาเนี่ยถูกคดีการขายกัญชาเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหากและณปัจจุบันนี้เมื่อคลิปเสียงทั้งหมดถูกปล่อยออกมามันก็เหมือนกับการเปิดกล่อง Pandora Box ครับผีสางนางไม้อะไรทะลวงออกมาเพื่อออกมาแฉ Young Thug และพูดสิ่งที่เขาเคยทำไว้ และผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจอย่างกระจ่างกันว่า หรือว่าความจริงแล้วทุกๆที่บนโลกอ่ะมันก็เหมือนกันหมดแหละ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามแรปเปอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่ารอสโกและเป็นเพื่อนสนิทกับลิลเบบี้ครับผมลิลเบบี้เนี่ยก็เป็นสมาชิกจากแอตแลนตาถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในแก๊ง วาย เอส แอล เขาก็สนิทกับ Young Thug กับกันหน้าเหมือนกันนะรอสโกครับถูกจับติดคุกไป และในวินาทีที่ออกมาจากคุกครับเขาเนี่ยได้กลับไปทำเพลงกับเพื่อนสนิทของเขาที่มีชื่อว่าลิลเบบี้พร้อมกับลิลเบบี้ให้เงินสดเขามาตั้งตัวกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ตาม หลังจากที่ Young Thug เห็นคลิปตัวรอสโกกลับมาอยู่กับลิลเบบี้ Young Thug จะได้โทรไปบอกลิลเบบี้ว่าหยุดมึงสองคนห้ามไปคบกับไอ้รอสโกเนี่ยนะเพราะรอสโกเนี่ยเป็น rat เป็น snitch ทำให้หลังจากวินาทีนั้นรอสโกครับกับลิลเบบี้ทะเลาะแล้วก็ไม่เคยยุ่งกันอีกเลยเชกเช่นเดียวกันกับอีกหลายเคสหลังจากนั้นและเคสหลักๆที่เราก็คงจะไม่พูดกันไม่ได้อย่างเคสของกันน่าเคสที่ตัว Young Thug เองเป็นคนออกมาด่าและพูดหลายๆครั้งว่ากันน่าเนี่ย snitch ให้ความกับตำรวจแต่ถึงเวลาทำไมวินาทีนี้เราได้มาฟังคลิปเสียงว่าตัว Young Thug เองเป็นคนทำให้เพื่อนของเขาถูกจับและเรื่องเรื่องนี้มันสอนอะไรเรากันได้บ้างล่ะจริงๆแล้วนอกจากตัวรอสโก้ครับ พี วี เองอะไรเองก็จะออกมาพูดถึงตัวความสำคัญของ Young Thug ในแอตแลนตาว่าทำไมเขาถึงมีบทบาทและความสามารถที่จะพูดอะไรและใครก็ฟังขนาดนี้ที่มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่า street code เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรกแล้วก็ได้แต่มันคือสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอำนาจต่างหากครับ ทุกๆคนต้องเข้าใจกันก่อนว่าตัวแอตแลนตาเนี่ย Young Thug ดังที่สุดทั้งเรื่องการทำเพลงเป็นเจ้าของค่ายทุกๆคนที่เป็นศิลปินที่ดังที่อยู่ในเมืองนั้นเป็นศิลปินในค่ายของเขาที่เขาเป็นเจ้าของนอกจากนั้นเขายังมีมือปืนยังเคยเป็นสมาชิกแก๊งทุกๆคนเนี่ยทั้งเกรงกลัวเขาทางเรื่อง street ว่าเขาเนี่ยจะทำร้ายร่างกายใครและเกรงกลัวทั้งเรื่องการทำงานเพราะ Young Thug เนี่ยสามารถสร้างคนได้และสามารถทำลายคนได้เชกเช่นในครั้งในเรื่องของรอสโก้ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปว่ากลิ้งกลิ้งเดียวทำให้รอสโก้จนถึงทุกวันนี้ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกเลยเทคาชิ หกเก้า อีกหนึ่งคนที่เคยโดนคดีจนเละเทะโดนทุกคนสังคมรุมประณามและแรปเปอร์ออกมารุมประณามจะได้ออกมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยกลับไปคิดได้เหมือนกันนะเขาเนี่ยได้ออกมาถามไปถึงณเวลานั้นที่เขาเนี่ยออกมาจากคุกและถูกมองว่าเป็น rat เป็น snitch แรปเปอร์อย่าง ทเวนตี้วัน Savage และอีกหลายๆคนเนี่ยออกมาด่าและออกมาบอกว่าจะไม่มีวันยุ่งกับเขาอีกแต่กลับกันครับณวินาทีนี้ที่ Young Thug ออกมาถูกแฉว่าเขาเนี่ยเคยให้การกับตำรวจ ทเวนตี้วัน Savage หรือพวกแก๊งแรปเปอร์คนคนเดียวกันกับที่เคยว่าเขาไว้กลับเงียบและเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยนี่นี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอำนาจมากกว่าสิ่งที่เรียกว่า street code ที่เรารู้จักกันหรือเปล่าจริงๆแล้วตลอดเวลาทุกๆอย่างในทุกๆเหตุที่เราเห็นในทุกๆคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรปเปอร์เรื่องของสมาชิกแก๊ง หรือใครก็ตามที่ไม่กล้า snitch ไม่กล้าเอาข้อความพวกนี้ไปบอกตำรวจ เขาเป็นคนรักษา street code มีความแก๊งจริง มีความเป็นคนจริง หรือว่าเขากลัวกันแน่ฮะ เพื่อนลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งมีอำนาจมากขนาดนี้เนี่ย คุณจะกลัวเขามากมายขนาดไหน มากมายขนาดที่ถ้าเขาบอกว่าคุณห้ามไปพูดคุยกับตำรวจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณจะทำตามสิ่งที่เขาพูด เพราะว่าคุณเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า street code เพราะว่าคุณเนี่ยรักในแก๊ง หรือเพราะคุณเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามสิ่งที่เขาพูด คุณจะโดนเขาทำร้ายร่างกาย หรือเขามีผลประโยชน์ให้กับคุณมากพอ จนจนคุณเนี่ยกลัวว่าคุณจะเสียผลประโยชน์ที่จะได้จากคนคนนั้นไป ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบนั้นกับคนคนนั้น เช่นเช่นเดียวกันกับ Young Thug ที่ไม่มีใครกล้าออกมาทำอะไรกับเขา เพราะยังหวังว่าผลประโยชน์จากคนคนนี้ หรือสิ่งที่คนคนนี้จะให้หรือไม่ให้เขาได้ ยังมีกับคนพวกนั้นอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราจะมามองกัน จริง ๆ แล้วสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแค่เพียงในโลกฮิปฮอปถูกไหมล่ะฮะ สิ่งสิ่งนี้ลองมองลึกลงไปมากกว่าคำว่าแก๊ง มากกว่าคำว่า street code มันก็คือโลกปกติ โลกทุนนิยม ที่มันก็เป็นไปเหมือนโลกธุรกิจอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม เพียงแค่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาในตลาดฮิปฮอปมันมีบุคลิก มันมีภาพ มันมีมุมมองที่ทำให้ออกมา ดูเป็นคำว่าแก๊ง ดูเป็นความรุนแรง ทั้งๆที่เบื้องลึกเบื้องหลังนะ่ะมันก็มีการเมืองที่เกิดขึ้น ที่เป็นการเมืองหลังบ้าน เหมือนกับคุณทำงานบริษัทอื่นๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบริษัทเนี่ยมันเป็นบริษัทที่เรียกว่าฮิปฮอปก็เท่านั้นเองฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง Peace.